โอเคครับ ก็ต้องกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็ เราก็กลับมาพบกันกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่กันในเกม Gangstar Vegas นะครับ โอเค โอ้โห ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันเลย โอเค ก็คิดถึงคนดู หวังว่าจะมีคนเข้ามาดูนะ ที่ไม่ได้ลงคลิปนาน เนื่องจากว่าไม่ค่อยมีเวลาด้วย โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันบทที่3นะครับ ภารกิจเอาตัวเธอมาช่วยชีวิตคาเรน โอเคป่ะ เริ่มกัน
Good to see you, kid.
So, what's the plan?
The pings and hums were coming from the top of the castle.
So the plan is, we storm the joint, make for the elevator, take it to the roof, and get our girl back.
Sounds good. Let's go.
โอเคป่ะ โจมตีคาสิโน คาสิโนน่าจะเป็นตึกข้างในนะ เนี่ย ตึกสีเขียวตึกเนี่ย โอเค โห คิดถึง Gangstar Vegas มากเลย ทำไมเพื่อนๆมาช้าจังอะ โอเค เข้ามาในคาสิโนแล้ว เฮ้ย ท่านผู้ชม ผมปวดขี้ว่ะ ปวดขี้ไม่ไหวแล้ว รีบเล่นดีกว่า โอเค โอเค เป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไหนดูสิพวกเขาทำอะไรกัน ไปที่ลิฟต์ โอเค จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องฆ่ามันก็ได้นะ แต่ว่าเราต้องฆ่านะ เพราะว่าที่เราต้องฆ่าพวกมันอะ มันจะได้เป็นการช่วยชีวิตเพื่อนๆเราด้วย ช่วยชีวิตของอีแมนแล้วก็เวล่า เห็นปะ เขามีขีดเลือดอยู่ ด้านซ้าย เพื่อนไม่ต้องยิงแล้ว เดี๋ยวจัดการเอง โอเค เข้ามาที่ลิฟต์
You know, last time I was in this casino, the dots, they started jumping off the dice and they crawled all over everyone's faces. I tried to scratch them off, of course, but <laughs> I got kicked out. <laughs>
Feels like we stopped.
ถือปืนขู่เลย อุ๊ย เดี๋ยว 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 ฉันใช้ลิฟต์อีกตัวหนึ่งก็ได้ค่ะ <laughs> กลัวจัด โอเค ชั้นที่16มีอะไรเนาะ ชั้นที่16หรือว่าด่านฟ้าวะเมื่อกี้นี้เห็นไฟมันขึ้นชั้นที่16โอเคสู้กับเฮลิคอปเตอร์ อ่ะผมขอยืนดีกว่า นะเพราะว่ามันเป็นการถนัดกว่า สู้กับเฮลิคอปเตอร์นะ นี่ยิง ผมกดรัวๆเลยนะ โอ้มีทั้งระเบิดมีทั้งบอมเลยเอาปาเลย โอ้โหไม่พังวะ เฮลิคอปเตอร์อะสู้ให้ จนกว่าขีดเลือดมันจะหมดนะ เห็นปะน่ะ เดี๋ยวผมกดก่อนมา โอ้โห ถึกตั้งเหรอถึกเหรอไอ้น้อง มาสิ เรียบร้อย ระเบิดแล้วโอเค เดี๋ยวดูสิหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น
Let her go, Benny!
If I let it go,
อ๋อคาเรนที่เคยโดนจับ ไป
If you don't let her go, I'll kill you.
ใน EP ก่อนๆเนี่ย
yeah, well, at least you'll be quick about it.
ตอนนี้เราก็ต้องมาช่วยคาเรนนะครับ
Penny, Ben, don't do this.
Frank will torture me,
ที่คาเรนเคย จับ
take his sweet time chopping me into bits, and then sell my organs to Lester.
เอ้ยมันเคยโดน จับเรายัดท้ายรถอะ โอเค วันนี้เราก็ต้องมาช่วยเธอ นะ
What if we make it look like you put up one hell of a fight?
ไม่รู้ว่า จะช่วยได้หรือเปล่ารอดูกัน
Yeah. Look, Ben, let Karen go, and I'll rough you up real good. Make you look like a hero. A lone survivor.
No, Frank will still kill me.
Oh, you don't know that.
He says to me, he says, next time you fail me, you're dead, Benny.
He tells you that all the time.
Yeah, okay. Here's a thought. What if we,
โอ้ยยิงเท้าแล้ว
Thank you,
Karen?
Jason.
Trust me, buddy. This is for your own good.
เอาสิเจสันซัดนะซัดเพื่อนตัวเองนะ
Don't let this ruin our friendship.
Come on. Is that necessary?
Oh, look! Frank left his ride for us!
Seatbelt? Anyone?
Here they come!
ยังไม่จบแค่นี้นะครับภารกิจนี้ค่อนข้างจะยาวมากเลย
These motherfuckers!
ทำเพื่อเราโดนยิงด้วย
Don't worry, this bitch is armored.
Shake 'em off! You boys want a three-way? Only if I can watch you play with each other first!
Oh no. Oh no. No, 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 no. Yes.
Shit! Mama's still got it! Listen, Jason. There's something you need to know. I'm the reason you're in this mess.
What are you talking about?
The night you were supposed to take a fall, I authorized a little fix myself. Why do you think Pietro went down in the third? Look, don't take it personally, kid. I didn't know you. You weren't shit to me. But damn it if I haven't grown to like you. You woke me up from a sleep I didn't realize I was sleeping.
Vera! What are you doing?
Get to the boat!
ดูเหมือนว่าเวล่าตอนนี้กำลังจะ
You don't have to do this!
ตายนะ ครับ หรือว่าเขาจะหนี เวล่าจะทำอะไร โอเค โอเค เราดูก่อน
Come to mama, bitches!
ไปหาแม่มานะไอ้พวกเวร โอเค ตุ้มระเบิด อ๋อ รู้สึกว่าภารกิจนี้เวล่าจะเสียชีวิตนะครับ
Shit! What the? I just
โอเค เวล่า
hear it! Oh, no, jeez.
ตาย นอกจากถูกยิงแล้วก็ได้ไปล้างแค้นพวกโจรนะครับ โอเค สำหรับภารกิจนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ โอเค เงินรางวัลประมาณ 10,000 เลเวลประมาณ 200,000 โอเค สำหรับภารกิจนี้เวล่าได้เสียชีวิตนะครับ แสดงความเสียใจด้วย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยเสียใจเหลือเกิน อะไรเนี่ยตำรวจเฮ้ยมันไส้วะขอยิงหน่อย เอ้าบอมผมไม่มีแล้ว โอเค ไม่เป็นไร โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะสำหรับใน EP นี้นะ ไว้เจอกันใน EP หน้า โอเค เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดหากชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ โอเค กดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเค จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในตอนที่ผมโพสต์คลิปลงไปนะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปขี้ก่อน ปวดขี้